ในเชตวนสูตรเนี่ย ข้อแรก ผมก็สงสัย เพราะท่านบอกว่ากรรม กรรมหนึ่ง วิชาหนึ่ง ธรรมะหนึ่ง ศีลหนึ่ง ชีวิตอนุดมหนึ่ง ห้าอย่าง เอเตนมัจจาสุชันตินะสัตว์ทั้งหลายบริสุทธิ์ด้วยห้าอย่างนี้ ห้าอย่าง ทีนี้แต่ว่าห้าอย่างเนี่ยเมื่อมาเทียบแล้วนะท่านบอกว่าคาถาเนี่ยมันเป็นการชี้บอก มรรคมีองค์แปดอีกนัยยะหนึ่ง ถ้าไปนับ กรรมะเข้าเป็นมรรคมีองค์แปดมันไม่มีครับมันไม่ได้อะมรรคมีนะเพราะฉะนั้นคำว่ากรรมะเนี่ย กรรมะเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นเครื่องชี้บอกเจตนา ใช่ไหมคำว่ากรรมเนี่ยเป็นตัวชี้บอกเจตนาคือมรรคเจตนา มรรคตัวนั้นเป็นทางหรือเครื่องชี้บอกเจตนา ว่า เจตนาในพระสูตรเนี้ย เป็นเจตนาที่มุ่งไปยังไงมุ่งไปทางมรรคมีองค์แปดนะครับ มุ่งไปทางมรรคมีองค์แปดมรรคมีองค์แปดก็ วิชา ข้อที่สองวิชา ก็ได้แก่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ สองมรรคแล้วนะครับ ธัมโม ธรรมะที่สามนี้ ก็ได้แต่สัมมา วายามะสัมมาสติสัมมาสมาธินี่ห้ามรรคแล้วนะครับห้ามรรคแล้วนะ สีลัง ศีลก็ได้แก่สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ เจ็ดมรรคไปแล้วนะครับ เหลืออีกมรรคหนึ่งก็สีชีวิตมุตตมังสีลังชีวิตมุตตมัง ชีวิตอันอุดมเนี่ยการเลี้ยงชีพที่ถือว่าเป็นสุขอุดมเนี่ยก็ต้องเป็นสัมมาอาชีวะครับเป็นมรรคมีองค์แปดเพราะฉะนั้นในคาถานี้ก็ได้มรรคมีองค์แปดครบเลยครับ แต่ว่าอันต้นนะกรรมเนี่ยเป็นเครื่อง ชี้บอกแนะนำ ว่าจะเข้าสู่มรรคมีองค์แปดเนี่ย จะทำตัวยังไง ไม่ใช่นอนเอเตจันเยอยู่แล้วก็จะเข้าสู่มรรคมีองค์แปดได้นะครับจะเข้าสู่มรรคมีองค์แปดต้องเป็นคนที่ศีลสัมปทานะต้องเป็นคนที่สมบูรณ์ด้วยการประพฤติทางกายทางวาจาทางใจเนี่ย นะให้เป็นสุจริต ให้เป็นสุจริตนะฮะ กายกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ยให้เป็นสุจริต กายสุจริต